รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เกิดขึ้น จึงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการกำจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือ สจพ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนโดยกำหนดแนวทางในการนำข้อมูลครัวเรือนยากจน ในระบบ ที พี แมป มาเป็นเป้าหมายในการพัฒนา เพื่อให้เกิดความอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน โดยอำเภอเวียงแก่นได้ทำการขับเคลื่อนตามแนวทางของ สจพ ที่ทางรัฐบาลให้แนวทางไว้ โดยมีทีมพี่เลี้ยง ทีมปฏิบัติการลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน ร่วมกับครัวเรือนเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา โดยใช้หลักสี่ท คือ หนึ่ง ทัศนคติ สอง ทักษะ สาม ทรัพยากร สี่ ทางออก เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาทั้งห้ามิติ ได้แก่ หนึ่ง ด้านสุขภาพ สอง ด้านความเป็นอยู่ สาม ด้านการศึกษา สี่ ด้านรายได้ และ ห้า การเข้าถึงบริการของภาครัฐ โดยอำเภอเวียงแก่นมีการลงพื้นที่ร่วมกันและนำปัญหาเข้าที่ประชุม สจพอ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน และในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงแก่น คณะกรรมการสตรีตำบลไหล่งาว ฝ่ายปกครอง กิ่งกาชาดอำเภอเวียงแก่น และนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลไหล่งาวได้ลงพื้นที่ณหมู่ที่หก บ้านห้วยเอียน ตำบลไหล่งาว อำเภอเวียงแก่น ของครัวเรือนนางงอน สุวรรณเข็ม ซึ่งเป็นครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมอบของใช้จำเป็นและให้กำลังใจพร้อมทั้งสอบถามความคืบหน้าในการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่ลงมาช่วยเหลือแล้ว
สวัสดีครับผมผู้ช่วยสมบูรณ์จันฟั่นผู้ช่วยบ้านห้วยเอียนหมู่ที่หก ตำบลไหลงาวอำเภอเมืองแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ก็อยากแนะนำบ้าน หลังที่หนึ่งนะครับเป็นบ้านนางงอนสุวรรณเข็มแล้วก็มี อยู่ด้วยกันสาม สามคนนะครับก็มีนางงอนแล้วก็มีลูกชายแล้วมีหลานชายอีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นบ้าน ไม้สมัย ดั้งเดิมที่เขามา ก่อสร้างครั้งแรกคือบ้านที่หนึ่งของบ้านห้วยเอียนนะครับก็เป็นบ้านไม้นะครับ อันนี้ก็ ปัญหาของบ้านก็เริ่มผุพังนะครับเกี่ยวกับ สภาพตามกาลเวลาไปนะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะได้ งบประมาณส่วนหนึ่งจาก หลายๆหน่วยงานครับที่มาทำอย่างเช่นทำห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เสร็จไปจากของ โครงการของอสมนะครับ เป็นของ โรงพยาบาลสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ จะได้รับงบสนับสนุนสนับสนุนจาก หมู่บ้านมั่นคงนะครับ ก็คงประมาณปลายปีที่จะ มาถึงงบนะครับคงจะได้ทำ ตามที่เสนอโครงการไว้ก็ทำเป็น ซ่อมแซมหลังคานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นห้องครัวนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะครับ ก็มี หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูแลความช่วยเหลือ อย่างเช่น มาให้เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ เครื่องกันหนาวนุ่งห่มต่างๆ หรือว่ายารักษาโรค